สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับกับกิจกรรมแจกรถนะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นวันแม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะ นี่รางวัลที่พี่กิตนำมาแจกในสัปดาห์นี้ก็มีนี่ตัวนี้คันเด็ดเลยนะ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic นะ นี่ดูใกล้ๆ โอ้ย Honda Civic Type R เลยนะนี่คันนี้อย่างงามเลย Civic Type R เจ๋งเลยนะ นี่ นะ แล้วก็มี อ่ะอันนี้เป็นของแถมแล้วกันนี่เป็นรถการ์ตูนนะนี่ รถการ์ตูนอันนี้รางวัลที่สอง แล้วก็ตัวนี้รางวัลที่สามนะก็เป็นกลุ่มรถการ์ตูนนะครับอืมนะ ตัวเด็ดก็จะเป็น Honda Civic Type R ละฮะนะครับ Honda Civic Type R นะครับ Honda Civic Type R ตัวเจ๋งเลยนะนะ กติกาก็มีง่ายคือให้กดติดตามครับ กดติดตามช่อง C2Kun ก่อนนะแล้วก็ตอบคำถามนะ ให้ตอบได้คนละหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะ กดอ่าไม่ใช่ตอบคำถามคนละหนึ่งคำตอบเท่านั้นและห้ามแก้ไขครับตอบคนละหนึ่งคำตอบและห้ามแก้ไขนะคนที่ตอบมาคนแรกนะคนแรกตอบถูกรับไปเลยนะ Honda Civic Type R สวยๆเลยนะ ตอบถูกคนแรกนะไม่มีจับฉลากนะงวดนี้ตอบถูกคนแรกรับไปเลยนะไม่มีจับฉลากนะอืม คนที่สอง คนที่สองรับนี่ไปนะ คนที่สองรับนี่ไปแล้วก็ ตอบถูกคนที่สาม รับนี่ไปนะโอเคนะนี่นะ ก็ ก็คำถามฟังคำถามนะคำถามคือให้ทายตัวเลขนะ ทายตัวเลขนะ วันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมพี่กิตให้ทายตัวเลขถามว่า อายุนะอายุของคุณแม่พี่กิตนะ อายุเท่าไหร่ อายุแม่พี่กิตครับอายุเท่าไหร่นะทายมาคนละหนึ่งคำตอบห้ามแก้ไขนะ ถูกคนแรกรับไปเลยนะคนที่สองคนที่สามก็รับไปเลยนะคนที่สี่ไม่มีแล้วนะไม่มีจับสลากแล้วนะใครใบตอบถูกก่อนคนละหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะก็ หมดเขตนะ หมดเขตพรุ่งนี้ไม่ใช่ดิ หมดเขตวันอังคาร ตอน สิบแปดนาฬิกา นะแล้วก็ ประกาศผลในคลิปวันพุธนะก็ทายกันมานะ ถูกคนแรกนี่รับไปเลยนะ Civic Type R สวยๆนะ เออก็รีบทายกันมานะใครอยากได้ Civic Type R จำๆเลยนะ ก็อย่าลืมนะทำตามกติกาด้วยนะกดติดตามแล้วก็ทายมานะสำหรับคลิปนี้พี่กีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วายต้องแปลงร่างแล้วอุ้ย ได้เวลาออกลาม อ๋อ ไปแล้ว พ่อไปแล้ว